ยังไงน้องข้าว
สวยมาก หลังทำเสร็จก็คือโอ้โหนมตั้งเต้านมสวยนมเป๊ะนมปังขึ้นทันที
นมสวยเหมือนเทพปั้นไหม
ใช่นมฟูร่องอกมาเลย
นมเหมือนแบบว่าเป็นการเสกใส่เข้าไป
ค่ะ ใช
นะคะ เพ่ราะว่าการทำศัลยกรรมที่คิวคลินิกนี่คือต้องบอกเลยว่าไม่เจ็บไม่ปวดแต่แค่รู้สึกตึงแค่นั้นเองนะ
ค่ะ ใช่
แล้วหลังจากที่ทำเสร็จนะคะ โอ้โห
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามันดีงามมากน้องข้าวจ๋า
แล้วคนไข้นั่งหลังตรงแบบนี้ได้ด้วยตัวเองเลยนะหลายๆคน
อื ม นี่หน้าอกก่อนทำ
<laughs>
อ้าวอันนี้จะเป็นหน้าอกเดิมก่อนที่จะเสริมใส่ซิลิโคนเข้าไป นี่คุณผู้ชมจ๋า เนื้อนมเดิมน้อยมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อยากเสริม เพื่อที่จะให้น้องนมเนี่ยมันดูเต่งตึงตั้งเต้าสวยขึ้นค่ะเนี่ย ใครที่หน้าอกเดิมมีปัญหาแบบนี้ หน้าตรงเนื้อน้อยด้านข้างแทบจะไม่มีเลยอย่างเงี้ยค่ะ อยากเสริมนะคะ คุณผู้ชมไม่ได้ได้เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ดูนี่ค่ะ เห็นไหมก่อนทำ อันนี้คือก่อนที่จะทำการผ่าตัดนะ ราคาราคาได้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากเสริมโนที่คลินิกสามารถติดต่อได้เลยเนาะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอนะคะ ให้เจ้าหน้าที่เขาใส่บราให้คนไข้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวเราจะไปให้ดูนมกันอีกรอบนึง ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์เลย ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ เสริมหน้าอกตอนนี้ซีรีเมท สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่ะ ใครที่เนื้อนมเดิมเป็นแบบนี้ ใครที่เนื้อนมเดิมนะคะ เท่ากับเคสนี้อ่ะใครที่เนื้อนมเดิมนะคะ ประมาณเคสนี้ อันนี้คือหน้าตรงแล้วก็อันนี้คือด้านข้างเห็นไหมเนินอกตรงนี้มันไม่มีเลยคุณผู้ชม เนินหน้าอกตรงนี้มันดูหายเกลี้ยงไปหมดเลยนะคะ มันมีแต่เต้านมด้านล่างตรงนี้ส่วนเนินตรงนี้มันหายไปหมดเลย มันไม่มีเลยนะคะ เวลาดันเวลาโกยังไงมันก็เอาไม่อยู่นะ เวลาดันเวลาโกยังไงมันก็คือไม่ไหวนะคะแต่พอเวลาที่เราเสริมเข้าไปนะคะมันก็จะดูอิ่มเต็มสวยขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยแบบไหน สวยแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้ยปังมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะหน้าอกนะคะ หลังใส่โอ้โหซิลิโคนไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงเอง
อืม
หน้าอกคือสวยหน้าอกคือเป๊ะหน้าอกคือได้รูปมากๆเลยพี่ข้าว และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมได้เห็นแล้วใช่ไหมว่ารูปเดิมเนี่ย ไม่มีในส่วนของร่องหน้าอกตรงนี้เลยนะ
ถูกต้อง
ไม่มีในส่วนของร่องหน้าอกและเนินหน้าอกตรงนี้เลยนะคะหลังเสริมเสร็จทันทีคุณผู้ชมขาดูเลย
ใช่แล้วค่ะ มันสวยมาก
นี่เนินหน้าอกร่องหน้าอกมาครบ
น้องนมดีงามมากนะคะแล้วมันดูพอดีตัวเลยนะน้องข้าวมันดูไม่เล็กเกิน
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็ดูไม่ใหญ่มากจนเกินไปด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไซส์ที่กำลังดูพอดีค่ะ เคสนี้ใส่ไป สี่ร้อยซีซีนะ สี่ร้อยซีซี เป็นถุงนมของตัวโมติว่าอะ
ค่ะ
ดูด้านข้างสิคะจากตอนแรก
ค่ะ
แห้งหายเหี่ยวไปหมดเลยนะแล้วดูตอนนี้ค่ะ
ใช่
พอหลังจากที่เสริมไปแล้วบอกเลยว่ามันสวยมากนะ
ค่ะ
มันดูพอดีตัวนะคะ เพราะว่าเคสนี้คนไข้อยากได้พอดีตัว
ค่ะ
ตอนแรกกะจะขอลดไซส์ลดขนาด
อ่า
แต่ทีนี้เอาไปมาคุณบอกว่าถ้า สี่ร้อยซีซี มันจะดูพอดีตัวมากกว่าอ่ะเอา
ค่ะ
สี่ร้อยซีซี ก็ได้เชื่อคุณหมอนะคะ
แล้วใส่แล้วมานะคะ ใส่เสร็จก็คือนมดูเป็นธรรมชาติเลยเนาะพี่ข้าวเนาะ
นมสวยมากน้องข้าว
ใช่ เนินหน้าอกก็เต็มขึ้นมาทันที และที่สำคัญขนาดใส่ไซส์ใหญ่
ถูกต้องเลยนะคะ
สี่ สี่ร้อยซีซี
อืม
ยังไม่เป็นขอบซิลิโคน ยังไม่เป็นบล็อกซิลิโคนเลยนะ
ใช่แล้ว เพราะว่าเราใช้เทคนิค Dual Plane Extra Soft นะคะทำให้นมเนี่ยมันดูสวยละมุนแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ยาสลบใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ที่คิวคลินิกเสริมหน้าอกใช้ยาสลบอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เสริมหน้าอกที่คิวคลินิกนะคะ เทคนิคยาสลบอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะฟื้นตื่นมาตอนที่ทำการผ่าตัดหรือเปล่าไม่มีค่ะ
ค่ะ
เทคนิคการดมยาสลบนะคะ สวยและปลอดภัยได้ทำกับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางด้วยเนาะถุงนมตอนนี้มีอะไรบ้างน้องข้าว
ใช่ ถ้าเป็นถุงนมตอนนี้ค่ะซิลิเมตนะคะ เดี๋ยวบอกโปรโมชั่นไปพร้อมกันเลย
อืม
ซิลิเมตสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่ะเซบิน
อืม
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เอเลแกน ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเมนเตอร์
อืม
หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย และโมติว่าเหมือนเคสนี้
อืม
เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
โอ้โหเป็นราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มค่ามาก ๆ จริง ๆ นะคะถ้าใครสนใจอยากเสริมหน้าอกกับคิวคลินิกก็สามารถติดต่อได้เลยนะไม่ว่าจะด้านข้างไม่ว่าจะหน้าตรง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ยังไงนมเคสนี้ก็คือสวยแล้วก็ปังมาก ๆ เลยนะจ๊ะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงนะคะคุณผู้ชมคะใครที่อยากติดต่อเนาะ inbox ค่ะ อย่างที่เขาบอกหรือไม่ก็โทรก็ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 นะ สวยไม่เจ็บฟื้นตัวไวแล้วไม่มีสายเดินเลือดด้วย
ค่ะ
ไม่มีสายเดินเลือดเลยนะน้องข้าว
เป๊ะมาก แล้วคนไข้ก็คือนั่งหลังตรงนั่งด้วยตัวเองไม่ต้องมีคนพยุงเลยนะคะ
สุดยอด
แน่นอนแล้วหลังจากนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ ไม่ต้องลางานนานแล้วไม่ต้องให้คนใกล้ตัวลางานกับเราด้วย
อืม เสริมไปแล้วไม่มีปัญหาในการใช้ประจำวันด้วยนะคะ เสริมไปแล้วฟื้นตัวไวนะคะ
ค่ะ